สวัสดีครับทุกๆคนคลิปนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับคนที่ใช้ GoPro นะครับแล้วเอาไปลงน้ำดำน้ำนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมได้ไปปากช่องนะฮะไปที่บ่อน้ำผุดนะครับตามคลิปนี้เลยนะฮะ นี่ครับผมถ่ายใต้น้ำมาให้ดูนะทุกคนนะก็ใช้กล้อง GoPro นี่แหละใช้ประมาณ 2-3 ครั้งมันมีอาการแจ้งเตือนเป็นรูปประแจขึ้นมานะครับเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าเราเคยเอาไปดำน้ำมาแล้ว ครั้งก่อนนะครับแต่ก็ดำไม่นานเหมือนคลิป ล่าสุดตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าพอถ่ายทำเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ มันมีอาการเปิดไม่ติดครับเปิดติดยากมากติดติดดับดับผมก็ฝืนที่จะเปิดของมันฮะจนมันเปิดไม่ได้เลยนะครับผมก็ลอง ไปดูใน YouTube ว่ามันเกิดขึ้นอะไรเขาบอกว่า น้ำน่าจะเข้านะทุกคนเนาะ วิธีแก้แบบว่าบ้านๆของเราเลยเขาแนะนำนะครับให้เอาไป แช่ในข้าวสารแบบนี้นะครับทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันผมก็ทำตามเขานะครับผมวันนี้เป็นวันที่3นะทุกคนเนาะนี่ฮะในสภาพ มันเปิดไม่ติดนะทุกคนแต่ละคนที่เขาสาธิตให้ดูจะมีน้ำเข้าตรงหน้าจอตรงนี้เป็นคราบน้ำแต่ว่าของผมไม่มีนะถือว่า อาการไม่ค่อยรุนแรงเหมือนคนอื่นเขาแต่ ไม่กลับมาทุกคนเนาะนี่ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับผมจะใส่ให้ดูนะทุกคน นี่นะฮะ เงียบทุกคน กลับบ้านเก่าแล้ว GoPro ผม ไม่มาครับผมไม่มีอาการอะไรนะฮะไม่ติดครับทุกคนก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์นะครับผมทางที่ดีซื้อเคสกันน้ำมาจะชัวร์ที่สุดนะครับเคสกันน้ำราคาแค่หลักร้อยกับ GoPro ราคาหลักหมื่นอย่าไปเสี่ยงกับมันดีกว่านะครับที่บอกว่ามันกันน้ำได้นะครับ แต่ละคนก็ไปเพราะน้ำ นี่ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าซีลที่ให้มาตรงนี้ มันสึกหรือเปล่าหรือมันหมดอายุการใช้งานของเปล่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะทุกคนเนาะเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะ แต่ว่ามันกันน้ำได้แหละฮะเพราะว่าผมเคยลงอยู่แต่มันก็ ใช้มาประมาณ 3-4 ปีนะครับ GoPro ตัวนี้นะทุกคนเนาะ ทางที่ดีนะครับผมซื้อเคสกันน้ำไว้จะดีที่สุด ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับกู่ไม่กลับเลยอาการนะฮะ <laughs> ไม่คุ้มเลยนะครับผมโอเคครับผมก็มารีวิว GoPro น้ำเข้านะครับผมกู่ไม่กลับจริงๆนะฮะ สงสัยต้องเข้าศูนย์แล้วล่ะครับผมโอเคนะครับ